สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศนะครับ มาถ่ายให้ดูนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ พายุเข้านะครับ พายุเข้านะ วันนี้ผมจะมาบอกนะว่า ความสำคัญของพรวนรุ่นนะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าฝนเนี่ย แล้วก็บวกกับลมนะครับ มันจะทำยังเกิดความเสียหายให้กับข้าวโพดได้ยังไงนะครับ คนที่ทำข้าวโพดมาหลายรอบนะครับ คนที่ทำข้าวโพดเป็นอาชีพอะเขาจะรู้นะครับว่าความจริงแล้วอะนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยศัตรูตัวฉกาจของข้าวโพดอะมันไม่ใช่หนอน มันไม่ใช่หญ้านะครับ มันไม่ใช่ราคาปุ๋ยราคาน้ำมันนะครับ ศัตรูตัวร้ายของข้าวโพดอะคือลมนะครับ ฝนลมนะครับ ลมอย่างเดียวไม่ล้มนะครับ ต้องมีฝนด้วยนะครับ ต้องมีความชื้นดินมีความชื้น แล้วก็ลมประจวบกับลมแรงนะครับ นี่คือตัวหลักเลยนะครับ ผมบอกเลยนะ ตัวหลักเลยนะครับข้าวโพดเนี่ยล้มง่ายนะครับ ถ้าคุณหยอดบนผิวดินน่ะ ตอนเวลาคุณหยอดนะครับ บนผิวดินน่ะ แล้วคุณไม่ทำอะไรเลยนะครับ ล้มนะครับ มีโอกาสล้มนะครับ มีโอกาสล้มสูงนะครับ เหมือนรอบเนี้ย รอบก่อนหน้านี้นะครับ ล้มหมดเลยนะครับ เนี่ย8 ไร่2 งานเนี่ยครับ เนี่ยล้มหมดเลยนะครับ เขาหยอดแล้วก็ไม่ได้พรวนไม่ได้ทำรุ่นนะครับ ล้มหมดเลยนะ ก็ทำเกือบ9 ไร่อะได้ไม่ได้กำไรอะได้แค่ค่าปุ๋ยนะครับ ค่ายาค่าไถค่าหยอดค่าน้ำมันที่ดึงน้ำไปยังไม่ได้เลยนะครับ ได้แค่ค่าพันนะครับ ค่าพันค่าปุ๋ยเนี่ย มันก็เกินแล้วครับ มันได้แค่20,000 กว่า 30,000เนี่ยมันไม่ได้แล้วครับ เนี่ยที่ตรงนี้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาทุกปีนะครับ แบบหน้าฝนพายุลมธรรมดาเนี่ยมันไม่ล้มหรอกนะครับข้าวโพดอ่ะมันจะล้มต่อเมื่อเนี่ยช่วงประมาณนี้นะครับ เนี่ยช่วงกุมภาเนี่ยกุมภามีนาเนี่ยนะครับ เนี่ยปีที่แล้วนะครับเสาไฟฟ้าล้มนะครับเสาไฟฟ้าล้มเป็น 20-30 ต้นนะครับ ที่ไทรงามเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ ต้นไม้นี่ล้มระเนระนาดเลยนะครับ มันมีครับพายุอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่า มันจะมาเมื่อไหร่นะครับคุณทำ10 ไร่คุณลงทุนไป 50,000 60,000นะครับคุณหวังกำไร 50,000 60,000นะครับครึ่งต่อครึ่งอ่ะถ้าคุณจ้างหมดนะครับ แล้วลมมาอย่างเงี้ยคุณเกี่ยวมาคุณได้ 20,000อย่างเงี้ย ค่าพันค่าหยอดยังไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้อง ลำพึงระวังไว้นะครับ คนไหนที่หยอดแล้ววางน้ำหยดแล้วก็ไม่ได้พรวนรุ่นนะครับ ต้องคำนึงดีๆนะครับ ต้องคำนึงพื้นที่ของท่านว่ามันมีลมไหมมันมีประวัติมีลมไหมครับ ฝนพายุนะครับ ที่นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มาทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเลือกที่จะทำรุ่นนะครับ ทำรุ่นในที่นี้ก็หมายถึงว่า ก่อนที่เราจะให้น้ำครั้งแรกนะครับ20 วันนะ20 กว่าวันนะ เราจะหว่านปุ๋ยแล้วก็ทำแถกนะครับ แถกให้ดินมันอยู่ตรงกลางเพราะอะไรนะครับ ให้รากเนี่ยมันมีที่ยึดเกาะให้มากที่สุดนะครับ แล้วร่องเนี่ยเวลาฝนตกมานะครับ เวลาฝนตกมานะ น้ำจะไหลออกอย่างไวเลยนะครับ ฝนเนี่ยพอตกมานะครับไร่ของผมเนี่ยจะไม่มีน้ำขังนะครับมันจะออกท้ายเลยนะ พอฝนหยุดปั๊บเนี่ย น้ำไม่มีเลยนะครับน้ำจะไม่มีขังเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ ดินนะครับไม่อ่อนตัวมากเกินไปนะครับ พอฝนตกแล้วเกิดอะไรขึ้นครับฝนตกอย่างเดียวไม่เป็นไรครับ ฝนตกแค่นานแค่ไหนไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีลมโยกมาเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับล้มหมดเลยนะมันจะล้มหมดเลยนะครับ ถ้าต้นเล็กๆอ่ะต้นประมาณ1 เดือนเดือนครึ่งเนี่ยมันไม่เป็นไรนะครับมันประงกได้ แต่ถ้าเกิดว่าเลย55 วัน60 วันขึ้นไปแล้วเนี่ย กำลังเนี่ยถ้าล้มเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ มันกำลังจะเข้าฝักนะครับ เนี่ยกำลังติดฝักเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าล้มนี่เรียบร้อยเลยนะครับเรียบร้อยเลยนะ จบนะครับชีวิตจบนะครับต้องถ่ายทำใหม่นะ เนี่ยนี่คือเหตุผลนะครับที่ทำไมถึงเลือกที่จะทำรุ่นทำแบบนี้นะครับ ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้บอกว่า วิธีนี้มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแต่มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับ ของผมณช่วงนี้ณตอนนี้นะครับณที่นี่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบ้านของท่าน ไม่มีลมเนี่ยลมไม่แรงนะครับมันก็อีกเรื่องนึงนะครับ แต่ที่นี่อ่ะฝนตกที่ไรก็ นอนไม่หลับนะครับ พอฝนหยุดนี่ต้องมาไล่ตลอดนะครับ ผมจะบอกงี้ว่า ไร่เนี่ย ไร่ของผมนะครับห่างจากบ้านเนี่ยประมาณ7 กิโลนะครับผมต้องขี่มา ไม่รู้ว่าดึกดื่นตีหนึ่งตีสองนี่ผมหลับไม่นอนไม่หลับนะครับ ต้องมาดูก่อนนะครับว่าไร่ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับไม่งั้นมันไม่สบายใจนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำรุ่นแล้วอย่างเงี้ยก็สบายใจหน่อยนะครับ แต่ถามว่ามันมีโอกาสล้มไหมอย่างเงี้ยล้มมีครับ ถึงขนาดเสาไฟฟ้ามันไม่มีอะไรต้านนะครับ มันยังล้มอ่ะ นะครับ ต้นไม้ไม่ต้องพูดถึงครับ เมื่อก่อนผมมีต้นมะม่วง3ต้นเนี่ย ตรงนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะล้มหมดครับ ล้มเพราะล้มหมดนะครับ ต้นมะม่วงแก้วนี่แหละ มันไม่ได้ต้นมะม่วง ทาบยอดมาอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ เป็นต้นเม็ดเลยแหละ มันแข็งแรงขนาดไหนครับ ต้นใหญ่เลยนะ ล้มครับ ยังไงก็ล้มหมดครับ เนี่ยผมต้องบอกว่าทำรุ่นเนี่ย ถ้ามีลมมีพายุเข้าเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ คือผมทำรุ่นเนี่ย รอบที่แล้วนะครับเขาล้มกันหมดเลยนะ ล้มกันหมดเลยนะครับ แต่ของผมยังอยู่นะครับ ล้มก็จะมีพวกเวิ้งๆนะครับ เป็นพวกขอบๆนะ มีเอ็นบ้างอะไรบ้าง ล้มมาในที่นี้ที่ผมหมายถึงนะครับ ก็คือล้มที่แบบว่า ไม่มีสิทธิ์ที่จะตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ ล้มแบบล้มระนาบเลยนะ ล้มแบบ มองเห็นเลยนะครับ ทั้งทั่วไร่เนี่ยมองเห็นเลย มันไม่ใช่ว่าเอ็นนะ ล้มก็คือล้มนะครับ ไม่ กูไม่กลับนะครับ ต้นโคนเนี่ย คูดหมดนะครับ ล้มหมดนะ ผมถึงบอกว่า ความสำคัญเลยนะครับ เรื่องล้มนะครับ ถึงรอบนี้เห็นไหม เขาทำรุ่นแล้วนะครับ บอกว่า ไม่ต้องทำรุ่นก็ได้ มันทำไมให้มันลำบากอะไรเงี้ยครับ มันไม่ได้นะครับ ทุกขั้นตอนที่ผมทำมีความหมายสัมพันธ์กันหมดนะครับ นะ สัมพันธ์กันหมดนะครับ มันสัมพันธ์ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ที่เราแทกร่องหยอด เราใช้อะไรหยอด เราดึงน้ำมากน้อยแค่ไหน ดึงน้ำอิ่มแค่ไหนนะครับ มันสัมพันธ์กันหมดนะครับ คุณก็ดูเอานะครับ ที่ ดึงน้ำอิ่มไม่อิ่มอ่ะ แค่ดึงน้ำครั้งแรกอ่ะ เราไถอ่ะ เราพลาดตั้งแต่การไถอ่ะ ถ้าไถมันเป็นฝุ่นแล้วเราให้น้ำอ่ะ มันไม่ซึมลงล่างนะครับ พอเราทำรุ่นเนี่ย ต้นเขาก็ไม่โตนะ เขาชะงักนะ เขา ขาดน้ำไปช่วงนึง มันก็ไม่โตนะครับ วิธีต่างกันเล็กน้อยนะครับ วิธีต่างกันเล็กน้อย พลาดนิดเดียวนะครับ แต่ว่า ผลลัพธ์ออกมามันต่างกันสูงนะครับ มันต่างกัน มันห่างกันเยอะนะครับ เนี่ยดูของผมออกฝักแล้วนะครับ เนี่ยเริ่มออก เห็นไหม มีฝักแล้วนะ อันนี้ต่างห่างกันแค่ไม่กี่วันนะครับ เนี่ย พันก็ไม่ใช่นะครับ พันมันก็พอกันนะครับ ระยะเวลาพันนะพอกัน ถ้าให้ผมปลูกพันธุ์นี้ผมก็ออกประมาณนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เราทำในวิธีที่มันต่างกันนะครับ มันก็ได้ผลลัพธ์ต่างกันนะครับ ผมบอกแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เป็นมือใหม่อ่ะ คิดดูให้ดีนะครับ เรื่องลม หนอนหญ้าปุ๋ยน้ำมันคุณไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูแล้วคุณ พิจารณานะครับ แล้วคุณได้กำไรแน่นอน แต่ว่า เรื่องที่มันไม่แน่นอนก็คือลมนะครับ ฟ้าฝนอากาศเนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับ แล้วก็เวลาวันหยอดเราก็ดูให้ดีนะครับ อย่าให้หยอดไปแล้วเนี่ย อาทิตย์หลังจากที่เราหยอดอ่ะอย่าให้มีฝนเยอะนะครับ ถ้าพอพรมๆไม่ถึงกับว่าถนนเปียกอะมันก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะนะครับ เนี่ยอย่างใครหยอดวันนี้เนี่ย เสี่ยงพายุเข้านะครับเนี่ยเห็นไหม วันนั้นก็เยอะอยู่นะครับ รอบที่แล้วอ่ะ มันเป็นหน้าของเขานะครับ พายุฤดูร้อนนะครับ ที่อื่นอาจจะไม่ตกนะครับ อาจจะมารุมเราที่นี่นะครับ ผมก็ไม่อาจทราบได้นะครับ แต่ก็เราก็ป้องกันไว้นะครับ เราทำอะไรให้มันชัวร์นะครับ ลงทุนมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ เนี่ย6 ไร่ก็ไม่ต่ำกว่า 20,000 นะครับ ขนาดผมมีรถไถเองทำอะไรเองหมดทุกอย่าง ผมยังลงทุนแค่ประมาณ 20,000 อ่ะ ค่าน้ำมันพันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ลงทุนมาสูงกว่าผมอ่ะ ไม่มีอะไรเลยจ้างอย่างเดียว อย่างน้อยก็ต้องมี 3-4 หมื่นนะครับ6 ไร่เนี่ยนะครับ ทุกอย่างเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลงทุนมาสูงนะครับ เราก็ต้อง หวังผลกำไรนะครับ ถ้าเกิดว่า เราทำอย่างคนทำนาทำในนาอย่างเงี้ย เราเอากำไรรอบข้าวรอบที่แล้วมาลงทุนถ้าเกิดว่าเราทำข้าวโพดเจ๊งรอบเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็หมายความว่าเราทำข้าวทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เราจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีอาชีพสำรองเนี่ยคือเจ๊งนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องทำอะไรที่มัน เสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ ผมก็จะแนะนำวิธีที่มันเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มัน ลงแรงน้อย ลงทุนน้อย แล้วก็ผลประโยชน์เนี่ย ผลประโยชน์นะครับ เงินที่เรา ได้จากการทำไร่ข้าวโพดเนี่ย มากกว่าเขามากกว่าชาวบ้านเขานะครับ ประโยชน์สูงนะครับ ประโยชน์ทำให้มันสูงนะครับ ประหยัดสุดนะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ คนไหนที่มีวิธีที่มันดีกว่าผมนะครับ แนะนำได้นะครับ แนะนำมาได้นะครับ ผมไม่ได้ เก่งอะไรมากมายนะครับ ผมมาเล่าประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ไม่ได้ มาอวดรู้ไม่ได้มาอยากเกทับใครนะครับ อยากให้คนที่เข้ามาใหม่ๆ เหมือนผมว่ารู้สึกว่าผมทำข้าวโพดมาใหม่ๆ เมื่อก่อนนะครับ5 ปีก่อนนะ ไม่ได้มีใครให้ปรึกษานะครับ เปิดดูใน YouTube มันก็เป็นวิธีคร่าวๆนะครับ ปุ๋ยอย่างนี้อย่างนี้ใส่ยูเรียอย่างนี้ตะกี่วันอย่างนี้ คือรายละเอียดมันเยอะนะครับ เวลาทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นอ้อยเป็นมันเกษตรนะครับ มันจะมีรายละเอียดของมันนะครับ ทั้งพืชไร่พืชสวนพืชนานะครับ มันจะมีรายละเอียดของมันนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยจะพูดกันนะครับ ถึงในกลุ่มข้าวโพดถึงในกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยเขา คือเราอยากรู้ว่าแต่ว่าถ้าเรา มันจะมีหลายคอมเมนต์หลายคำตอบนะครับ ซึ่งเราจะทำให้เราสับสนได้นะครับทำให้เรา ทำไปในทางที่ผิดได้นะครับ นะ คือวิธีเนี้ยที่ผมทำมานะครับ เป็นวิธีที่ เสี่ยงครับ เสี่ยงน้อยที่สุด วิธีนี้เป็นวิธีที่เสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ จากลมต่อลมนะ จากลมนะ ไม่ใช่ว่าจากปุ๋ยจากอะไรนะครับ ต่อลมนะครับ คุณลองคิดดูดีๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวจะยาวเกินนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ